Today ลาวา จะสนุกแค่ไหนเรามาดูกันเลย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Roblox นั่นเองในเกมที่ชื่อว่า Find the Flag นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาอยู่ในดินแดน ลาวา นี่คือดินแดนลาวาแต่ทำไมเรามาเกิดที่นี่เนี่ยโอ้ย วันนี้เราจะมาตามหาธงที่ดินแดนลาวากันนะทุกคน เราเราจะมาดูกันนะว่าเราจะหาธงได้กี่ธง มามาตรงนี้ตรงนี้เราหายังธงตรงนี้ อืมหาแล้วเฮ้ย ยังไม่หาที่หรอ เอ้า ช่างมันช่างมันช่างมัน นี่นี่ มันก็จะอยู่แบบแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอมาทวนด่านนี้ก่อน ตัวนี้เอาเอาตรงนี้เอายัง เอาแล้ว อ๋อเอาเลยเอาเลย เฮ้ยบนตรงบนต้นไม้อันนี้ล่ะ เราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ เฮ้ย ยังไม่เอาเหมือนเหมือนหลายหลายหลายอันเหมือนกันนะเนี่ย ฝั่งนี้โอเคเราข้ามไปที่ดินแดนลาวากันเลยดีกว่าเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วธงธงแรกเราเจอแล้ว ธงประเทศ ยูเกนดา ประประเทศอะไรอ่ะอ่ะทุกคนมีมีใครดูไหมประเทศ โคลอมเบียหรอ เราว่าน่าจะเป็นโคลอมเบียนะ นี่คือประประเทศ เมียนมา เมียนมา ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ประเทศโรมโรแมนติก แล้วเราก็ขึ้นไปเลย เล legendary โอ้โห ระดับ ระระดับสุดยอดนะทุกคน นี่เราเป็นผู้ พิชิตยอดเขาลาวา เอเฟตารี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มามาก่อนที่เราจะไปเราหาธงตรงนี้ก่อนธงประเทศออสเตรเลียเหรอ ออสเตรเลีย ใช่ไหม เอ้า ตกเฉย เมื่อกี้ธงประเทศออสเตรเลียนั้นเดี๋ยวเราจะแบ่งแบ่งครึ่งเนาะเราจะหาทีละประเทศ เฮ้ยตรงนี้ เนียนเชียว เฮ้ยตตรงนี้ด้วยเอาแล้ว แต่ตรงนี้อ่ะ เออ ประเทศอา อาร์มานี เยอเออ อะไรเนี่ย ประเทศอะไรอ่ะอ่ะทุกคน มีใครรู้ไหม ฝั่งนี้ยังมีอีกไหม อืม เฮ้ย มีด่านมีด่านปราสาทด้วย เฮ้ย ตรงนั้นนะ อืม เห็นนะ ถ้าเกิดเราไม่เรามาดูแบบเราไม่เห็นเลย จริงๆ นี่ ประเทศอะไรเนาะ เรามาดูกันเลยดีกว่า เออ ทุกคนเราขอแจ้งอะไรหน่อยสำหรับคลิปที่เสียงเราแบบ นิ่งๆเงียบๆพูดแบบไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่คือคลิปที่แบบเราอัดตอนเช้าๆนะ สำหรับคลิปที่พูดดังๆก็อาจจะเป็นเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเย็นๆนะทุกคน ตรงนี้เราจะลงไปไง เฮ้ย เลเกตาเลเกตารีลูการีประเทศประเทศอะไรอะทุกคน ฝั่งนี้เราเหมือนแบบหากันครบแล้วแต่โอ้วันนี้ เลเกนดารี เลเกนดารีอีกแน่นอน อ่า uncommon เอ้า เฮ้ย ขนาดเราเดินไปมั่วๆแล้วแต่มันมี rare มันมันมี rare ด้วย ไม่เห็นเลยนะเนี่ย นั่นไงนั่นไงทุกคน เออ เคมอนดูประเทศอะไรอะประเทศอะไรอะทุกคน มีใครรู้ไหม โอเค เรามาฝังกันด้วยดีกว่า ประเทศ เออ เราขอไม่อ่านแล้วนะ ประเทศหลังๆเนี่ย เราขออ่าน อ่านแค่ประ ประเทศอะไรอะทุกคน อันนี้ นีเกีย อีเกียเหรอ
ยินอีเกียพร้อมยินดีบริการ
เฮ้ย ประเทศนี้ก็ เฮ้ย วันนี้เราเจอแบบรัวๆอยู่นะ นี่นี่ เอ้า ไปเอา ไปเอามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย อ๋อ ตอนนั้น ตอนนั้น ประเทศกัม กัมพูชา ไปเอาเลยแล้วกัน ไหนไหนก็ผ่านมาแล้ว ประเทศ หืม ประเทศอะไรอ่ะทุกคนนอนว่าออกแต่ว่าแลนแลนอ่ะ อืม ประเทศอะไรเนี่ยทำไมมันอ่านยากจังเลย กุญแจกุญแจสีแดง อุ้ย กุญแจกุญแจสีแดงทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปที่ด่านปราสาท นี่ มีมี ขึ้นขึ้นไปขึ้นไป นี่ประเทศต่อไป ประเทศไทยรวมมือไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ยังมีอีกไหม เพื่อ เห็นนะ อย่าคิดว่าจะเป็นแบบ อืม จะเป็นแบบไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่นะ แต่เห็นนะ นี่ ด่านด่านนั้นเราค่อยไปกันดีกว่า ด่านนั้น โอเค ด่านลาวาแล้วก็หาครบกันหมดแล้วนะทุกคน เราจะไปที่ด่านเคสเซิน ไปไขกุญแจกันนะทุกคน ไปไขกุญแจกัน ด่านนี้คือเราไม่ค่อยอยากหาเท่าไหร่เลย มัน มันใหญ่เกิน กุญแจสีแดงนี่กูกุญแจสีแดง นี่ มา เราจะมาดูกันนะว่าเป็นธงประเทศอะไร ว้า เห็นแล้ว เฮ้ย ซาบาซาเบียซาเบซาเบ ซาบาซาเบซาเบ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม เราว่ามันน่าจะมีแค่ แค่นี้แหละ
ดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะมีธงธงมาใหม่นะ อืมแต่มันมันเป็นธงประเทศอะไรนะ ประเทศอะไรก็ไม่รู้ อันนี้จะเป็นธงมาใหม่ จุดเริ่มต้น เจอแล้ว ประเทศที่เราหา เย้ ได้แล้ว มา เราจะมาหาที่ประเทศอันนี้ต่อกัน ว่าจะมันเหลือที่ไหนกันบ้าง เรามาดูกันเลย
จะบ้าแล้วเหรอ
โอเค ประเทศต่อเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว จอยกรุ๊ปเดอะ ไป <laughs> join group ก่อนดีกว่าทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไป join group มาเลยนะทุกคน โอเค แล้วเขาบอกว่าอยู่ด่านไหนนะ อืม join group ตรงนี้ไหม เฮ้ย อ๋อ ประเทศกรุ๊ป กรุ๊ป อ๋อ อืม ประเทศใหม่ เฮ้ย ประเทศใหม่ด้วยทุกคน เย้ โอเค มาเราเราจะมาเริ่มที่ช็อกเกลเยสแล้วกัน โอเคหัว เห็นแล้วนะ แต่มัน มันเอาไม่ได้ ว้ายช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาเอาเอามันไปไม่ได้ โอเค เอาได้แล้ว ประเทศอะไร ประเทศอะไร เออ อันนี้ ประเทศบินไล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  ประเทศอะไรก็ไม่รู้นะคุณ